ว้าวมัน
กูคือมาท่านตีสูอยู่กูคือตีแต่พอสูเลยฮะ
โอ้
แม่ครับพ่อครับ
แม่มึงยากมาบักแน่นอน
เออ
แต่ละมือแต่ละเว้นนะพ่อกับแม่คือหาแต่เรื่องตีเรื่องขาดนะครับ
โอ้โอ้โอ้
แม่น่ะบ่ยานแกนคำกับแกนเพชรอายหมู่อายพวกอายแค่บ้านที่เมืองนะบ่ครับแม่
โอ้
มึงสิอ่านอีพ่อมึงยังไงบักแกนทำฮะ
บอกนะลูกบอก
พ่อนั่นน่ะได้มาหาอยู่หากิน
อ่า
คือจะกูว่าเขามาหาเลี้ยงสูวะกูก็หาเลี้ยงสูอ่ะ
ยามจังสี่นะ
อายหาพ่อ พ่อมาอายสิจะบอกข้านี่กันทีเรากินได้หรอไม่ได้ว่าอายมึงเห็นบ่นี่
อ้อ
โอ้
เมาแม่มันคือหมานี่
ยามจังสี่นะหาแต่เรื่องตีกัน
โอ๊ยบักซาโลเล มัน
บัดเมื่อคืนแกนคำคือได้ยินเสียงหยอกกันนี่ยังคืนเนาะ
ว้าย มึงไปจ่อฟังกูเตอหึงหมดไห้
เดินเดินจังขึ้นอยู่ตรงนี้เดินเดินชวนขึ้นมาเลยหลับบ่นอนอยู่มึง
รับบ่น้อยเป็นเด็กเป็นเด็ก
แกนคำกับเว้าหยอกแม่ก็พอซื่อๆล่ะครับมื้อนี้แกนคำมีเรื่องสำคัญสิมาบอกกับแม่ แม่จะเย็นๆนั่งฟังแกนคำกับแกนพระแกนเพชรก่อนครับแม่
เมาหลายจนมายางบ่ได้ เมาแม่มึงลูกลูก
แม่ผมเอ๋ย ผมมีของเล่าประลมเราเป็นคำวอน สาธุก่อนลูกขอนำที่ลำเล่ในเด้อเจ้า ผมนี่นะอยากไปเข้าโรงเรียนน้องเขียนอ่าน หมู่บักเอิงบักสมพานอีนางว่าลูกแม่เมาอีนางเป้าแม่จันแม่เอ๋ย พ่อแม่เขาว่านั้น เอาใจใส่ศึกษา ส่วนตัวผมนี่นะไม่ได้ท้อแต่กำหาย ลูกเสียดายยังขายหน้า ท่านบอกมีวิชาเขาสิเอื้อนว่าคนเถื่อน ลูกผู้อื่นเขาได้เรียนแม่ไว้เป็นปี ทางการนั้นสิใส่ความ เอผม เอ แม่ครับ แม่ซื้อสมุดดินสอชุดนักเรียนในแก้นคำกับแก้นเพชรไปโรงเรียนน้ำมูสนอครับแม่
โอ้ยบอกหมากินความคืนมึง ตั้งแต่ทุ่มกูมึงเห็นบ่นี่กูได้นักปลาป่ามานี่วันฮันเรดบาทนี่มึงเห็นบ่ มันบ่พอทุนแน่นี่ มึงหูจักบ่มึงนี่กูเสีย มึงสิให้กูเอาใส่มาให้มึงไปเรียนเดี๋ยวนี้ฮะ
แมวหัวมันเสียแม่ไปเรียนเฮ็ดหยังกันครับ
เออ
โอ๊ย กูเรียนสู
บอกมาลูก
ว่าว่าสูใหญ่มาดิก็ยากกูเรียนไพ่ก็เลี้ยงสูอ่ะบักฮามึงมึงกูล้วงไว้กูไปซื้อให้กูเรียนน่ะฮะป้าติดต่อกูบ่ให้เรียน
แม่เฟื่องเอ้ย คนเกิดมาต้องเรียนรู้การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่ ไผบ่เรียนคนรู้หน่อยเป็นคนด้อยค่าบ่มี
จังไดจังกล้าสอน
แม่เฟื่องเว้าแบบนี้ประเมินค่าบ่ถือคนประมาณตนไปทางผิดก็คิดเลยแนวนี้
เอาละได้แล้วเอามาให้กูเด้อมึงอ่ะ โหจักบุญจักคุณกูเด้อ
เรียนจีแพลตฟอร์มสิทันคนสมัยใหม่ เกิดมาเป็นคนไทย แม่มีความรู้หน่อยเป็นคนไทย โง่กว่าเขา น้อแม่เอ๋ย แม่ครับผมบ่ได้เรียนมาสิงอคือแม่เฟื่องมาบ่เยี่ยมแม่ครับแม่
มันยังว่ากูงงกู โอ้ย
กูก็นอนแต่ยากกูตีไพ่ตัวมันกล้าว่ากูได้หน่อยมึงบอกไม่ว่ากูตีบักแกตั้ม
แม่ครับน้องก็เว้าหยอกซื่อๆดอกครับแม่ น้องเว้าหยอกซื่อๆดอกครับแม่ครับมื้อเสาร์แม่พาไปซื้อชุดนักเรียนซะเนาะครับแม่พาแกนเข้าไปโรงเรียนซะครับ
บักน้อยดิ
มึงบอกว่ารู้เรื่องติแกนถ้ามึงบอกภาษาคนบ่รู้เรื่องติฮะ
ลูกบ้านลูกเมืองเขาก็ไปทุกคนนั่นแหละครับแม่แม่แกนคำกับแกนเพชรไปโรงเรียนซะเนาะครับแม่เนาะ
มึงอย่าลำมีลำไรเด้อ
แม่
จะเรียกว่ามาให้เรียน หน้าที่คือหาเงินให้กูใส่ หาค้าหาขายขายค้าขายยากูละหน้าที่กูอ่ะที่แม่พ่อป้อนขอหลอกหาพ่อหาแม่ทุกอย่าง
แม่ครับ ไปโรงเรียนจะ จะไปขายผักได้คือกันครับแม่
ว่าเรียนมึงบอกว่ารู้เรื่อง
แม่ครับ
ว้าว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  ว้าว
ตายตาย
แย่อีห่ามึงเอ้ย
เมื่อจะ
คนวันโลกอะไรนี่แต่มึงมาส่งเสริมลูกเนี่ยนี่ปอบทางยางมัน
บอกซอยนะครับพ่อ
มึงบอกว่าจะไม่เป็นย่าหรอกบักไว้
โอ้
เศร้าเศร้า
พุบปากทุกเท่าเท่ามา
กูกูว่าท่านบาทดู
เช็ดแถวไว้ยำคอนเปียง กูว่าลั่นไปก่อนละกูอยากชูมากู ถ้ากูว่าตีมาเป็นไม่ไงนี่ กูแตะที่แม่มึงละสามเรากูเด้อ หนีเด้อ
เมื่อตัก
เสียกันเลยซุ่มนาเละดังคนมาสั่น
ลูกหลาน
ดังกระป๋อมบักคุยกันนี่จะเมา แต่น่ามันใจ
มามาเก่งนะพี่น้องเดี๋ยวคอยนั่งขาของเฮ็ดลูกยังสองสามคนเลยนะ
ตึกตึกตัก จ้าไม่หยังแต่ละมือแต่ละเว้นสูบ่อยากอายไทยบ้านไทยเมี่ยงเพิ่นบ่เขาก็คือพ่ออยู่อยู่เอี่ยมนี่บักลาเอ้ย
นายคัก
ครับยาย
เป็นจังไหนล่ะแม่มึงให้ไปรับไปเลี้ยนบ่ล่ะบักลา
แม่เฟืองน่ะคือสิบ่ให้แก่นคำกับแก่นเพชรไปโรงเรียนดอกครับยาย
แม่เหลิม
เออ
เจ้าก็คือจังไหนแน่ติ
ห้อยก็คือที่โตนร้านแหละเท่า
เอาจังสี่คันแม่มึงบ่ส่งลำส่งเลี้ยนไม่ไงเถ่าเถ่าซ้องแม่นี่สิส่งดอกละบ่ยากจังแม่กูสิส่งทุนการศึกษามึงเอาเอาไปเลยยี่สิบบาทเอาลูกเอา
โอ้ยข้ากี่ใส่เอ้ยว่ามันจะให้หลวงให้ลาย
นั่นแปลวน้ำไม่แย่นั่น
ละ อย่าไปซ่าถอฟอยถอแม่จะมีส่งทุนการศึกษาโตกันละเอาไปเลยสิบห้าบาท
ซื้อขี้ให้หมากินกับบ่อิ่ม
ยายเหลือมครับ
เออ
เพชรเหลี่ยมยกยกแล้วนี่ก็บ่ขายแก่นคำไปโรงเรียนน้ำมูซา
โอ้ยของปลอมตัวลูกหลาแถมน้ำสร้างน้ำนี่ละขนมนี่ละ
บ่ยายเหลือมครับ
ลุก เออ
แก่นคำว่าน่ะแม่นบ่มีเงินจักบาทยายพาแก่นคำไปหาขายผักอยู่ตลาดพ่อได้หาได้สิบ พ่อได้ไปสมัครเรียนน้ำมูมืออื่นก็ได้ดอกครับยาย
อันขายแม่กับว่าได้ว่าดอกแต่ว่าปัญหานี่หมองเดียวเพียงคือให้ตาบักน้อยแค่สันนี้ ผู้เฒ่ากันใช้เงินเป็นคือกันเด้อแม่ เอาแม่มานี่คือซื้อดอกลาให้บ่ยาดาบ่ฟังแม่กับสิไปพาไปขายผักขายหญ้าปลาลูกปะเพราะได้เงินการศึกษา
กันเพชรน้อย ไปน้ำพี่พาป่าไปลองเรียนเอาวิชาอยากไปหาแต่ความรู้ ตอนนี้ผมยังน้อยการศึกษาบ่ทันเก่ง ใจยังสู้ยังเซ็งอนาคตข้างหน้าให้แข็งกล้ากูสิแล้ว ตอนนี้คิดได้แล้วไปน้ำพี่บ่มีถอยสิบ่คอยแนวไหนสิเรียนไป นอน
ปาบักลาแก่นเพชรฟ้า ลูกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันได้แม่เด้อ น้องเจ้าอยู่แฟนเขาแล้วหมดแววที่ฮักเขาเจ้าหอดเพราะคนโคโคเจ้ารีบทิ้งใจอายหากบอกให้ลืมเงาเงาซึมซึมนอใจ ในวาสนาเจ้าเท่าฟ้าอย่างไรวันที่จะเดินจากไปหัวใจอายทรมาน สองเฮานั้นยามมายามแรงใจไอ้แม่ใจโทรหาสุมือมีอย่างออกสู่ฟังสุขฝากกับไฟส่งแรงใจเธอมีใสที่จะคอยเป็นเพื่อนใจ พอดีอากาศที่เธอออกไปที่ว่าทุกกันตอนนี้เสนออาที่หักเอา ทำได้ลงคนใจร้ายพ่อผู้ใบ ปล่อยให้จมความเศร้าเจ็บปวดที่ข้างเอาแค่ที่แฟนเก่าก็เกินได้เพียงผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน เตือนว่าแขนให้เตือนว่าแสนว่าเราเจ้าดอกคุณเนื้อว่าคนไอ้ก่อนบ่พอได้พอพันเก็บปวดรางกับสิไปทำใจเธอสดใสสีซอยยิ้มด้วยไปได้สวยคอยด้วยทุกคนกับคนนั้นทุกอย่างสนดีขนาดคืออายอยากเห็นงาม ขอจดจำแต่สิ่งดีดี เมื่อวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้ใจเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายทุกความเสียใจอายขอรับเป็นภาระ ขอบคุณค่ะ สายตาอายยังจ้องเจ้าในใจอายยังมีเจ้าเงาเงาขึ้นหอดบ่สวงขึ้นหอดบ่สวงคนตายใจห่วงเป็นตั้งแต่กี้เดี๋ยวที่ผู้อื่นบ่ยังเป็นห่วงเจ้าบ่มีวันจางบ่มีอย่างว่าลงเดินเจ้าใดผู้สาวในใจยังเป็นน้องผู้สาวในใจ ยังเป็น น้อง
จดหมายไทยที่สามสองส่งน้องมาเป็นประจำทางมองเจ้าของคนเดิมส่งมาด้วยทางจะไม่อนองจากชายอาทิตย์ป่าน้องคนจนที่ยังรักมา บอกความมีมากมายจากใจที่ไรมันมองครวนครางจะตอบไม่ตอบที่ไม่ก็ทำตามใจทางที่รักคนคนหนทางที่สอนอ้อนแสนเห็นใจ เจ้าคงมีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีที่อ่านจดหมายถ้ามีพบกันตับบ่จะมองพันบ่ตอบไอ้น้องเองมาเลยดังพวง ดังพวงมาเลยดังพวง ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาจะตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนที่เราอยู่ตรง เอวกลมไม่เอาที่จะรักทาง อุตส่าห์ไม่เพียงแต่ความเพียงรักในดวงใจ เหลือไม่เพียงใบอยากใส่เนี่ยมาตาม เจ้าของคงตาย คงตายแม่ที่ตนแก่คณะทวนห่างเงินหวนบ่พร้อมที่นำจองต่อเรื่องและจังแม่นเบาสู่เรื่องหัวโอบังดังเอ็น ดังแก่หัวโอบังดังเอ็น หากดวงเอไม่แก่ไม่ตอบจดหมายหากดวงเอไม่แก่ไม่ตอบจดหมายไม่รักที่ใครส่งคืนมาอันตา อ่านเขาสอง
ดวงใจเอ๋ยทำไมพี่เลยถึงเฝ้าจำเมื่อหมดความหวานเพียงเท่านั้นที่ใจอื่นนั้นภาพติดตาม